สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ พบกับดิฉัน จุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ รวมพลังใส่เสื้อม่วงถวายความจงรักภักดีกรมสมเด็จพระเทพค่ะ เมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 นายพลกิจ พงษ์วลัยศิลป์ นายอำเภอหัวหิน เป็นประธานในพิธีถวายความจงรักภักดีแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิติการินีพีรยพัฒน์ รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารีที่สวนสาธารณผลกิ่งเพชร เขตเทศบาลเมืองหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีคุณหญิงผกาพันธ์ เทหมาศ ผู้ดูแลวังไกลกังวล นางอุตสาพงษ์วลัยศิลป์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน
พระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจของพสกนิกรนายพลกิจพงษ์วลัยศิลป์
หัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐ เอกชน และพสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าประมาณ 1,000 คน
นายอำเภอหัวหิน ต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี
พร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดสีม่วง
และสำนึกในพระมหากรุณาวิริยะอุตสาหะ
ร่วมกันแสดงพลังแห่งความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน
และพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจของปัจจุบันเมือง
ผู้ทรงเป็นที่รักของปวงชนชาวไทย จากนั้นนายอำเภอหัวหินได้ประกอบพิธีถวายธูปเทียนแพ
เพื่อปฏิบัติพระราช ในโอกาสอันเป็นมิ่งมหามงคลนี้
ถวายแจกันดอกไม้เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ปวงข้าพเจ้าพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก เป็น
พร้อมกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติ และประชาชนชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพระองค์ทรงตรากตรำพระวรกาย ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ด้วยพระวิริยะอุตสาหะเป็นที่ประจักษ์แก่พสกนิกรโดยทั่วไป ก่อเกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนเป็นอเนกอนันต์ โดยเฉพาะที่อำเภอหัวหิน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินมาเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดหอสมุดรัชมังคลาภิเษกวังไกลกังวล เมื่อวันที่ 5 กันยายน 2539 ที่สร้างขึ้นเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตามอัธยาศัย ที่จัดบริการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้แก่นักเรียนนักศึกษา และประชาชนในเขตอำเภอหัวหินและพื้นที่ใกล้เคียง วันที่ 26 กันยายน 2552 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีเปิดห้องสมุดการรถไฟหัวหิน เพื่อน้อมเกล้าถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2552 ซึ่งนับเป็นแห่งที่ 3 ของประเทศไทย วันที่ 10 สิงหาคม 2560 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 12 สิงหาคม 2555 โรงพยาบาลหัวหิน อำเภอหัวหิน เพื่อรองรับการพัฒนาศักยภาพเป็นศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉินและโรคหัวใจฉุกเฉิน นอกจากนี้พระองค์ท่านยังเสด็จเยี่ยมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่อำเภอหัวหินอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการพัฒนาด้านต่างๆ พระองค์ท่านทรงจดบันทึกและบันทึกภาพ เพื่อนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับมาถอดบทเรียน และพระราชทานแนวทางแก่องค์กรหน่วยงานในการพัฒนากระบวนงาน เพื่อสร้างความเจริญมั่นคงให้กับประเทศชาติอย่างยั่งยืน จากนั้นผู้เข้าร่วมพิธีทั้งหมดได้พร้อมใจกันจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ร่วมกันขับร้องเพลงหยาดเหงื่อและรอยยิ้ม เพลงสรรเสริญพระบารมี และกล่าวคำถวายพระพรทรงพระเจริญ เพื่อร่วมแสดงพลังถวายกำลังใจแด่กรมสมเด็จพระเทพ เป็นการแสดงพลังของพี่น้องประชาชนชาวหัวหิน เพื่อแสดงว่าเรายึดมั่นเราเชื่อและศรัทธาในสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นที่รักของพสกนิกรชาวไทยตลอดไป ส่วนที่บริเวณลานหน้าที่ว่าการอำเภอปรานบุรี หัวหน้าส่วนราชการอำเภอปรานบุรี กิ่งกาชาดอำเภอปราณบุรี ข้าราชการทหาร กำลังพลจากสสล.ตำรวจเทศบาล อบต.ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน อส.อปพร อสม กลุ่มสตรีและประชาชน เดินทางมาเพื่อร่วมทำพิธีแสดงพลังประชาชนชาวปราณบุรี ถวายความจงรักภักดีแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งพร้อมใจสวมใส่ชุดข้าราชการและเสื้อสีม่วงเข้าร่วมพิธี โดยได้จัดโต๊ะเพื่อให้ผู้ที่เดินทางมาได้ร่วมลงนามถวายพระพร จากนั้นเรียนเชิญพลตรีนิรินทร์ปุณโณทก ผู้บัญชาการศูนย์การกำลังสำรอง พันตรีอภิญญาศักดินันท์ นายอำเภอปราณบุรี ทำพิธีลงนามถวายพระพร พร้อมเปิดกรวยต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และกล่าวถวายราชสดุดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ กล่าวปกป้องเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
ข้อ 3ข้าพเจ้าจะเทิดทูน และรักษาไว้
ชาวเพชรบุรีสวมเสื้อม่วงแสดงพลังถวายกำลังใจแด่กรมสมเด็จพระเทพค่ะ วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 ณ ลานรัฐพิธีศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี นายณัฐชัย นำพูนสุขสันต์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการทุกหมู่เหล่า และพสกนิกรชาวจังหวัดเพชรบุรีนับพันคน ร่วมพิธีถวายความจงรักภักดีแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดโทนสีม่วง ซึ่งเป็นสีประจำพระองค์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มาร่วมกันแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี และร่วมกันกล่าวคำเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า และกล่าวคำถวายพระพรทรงพระเจริญด้วยความจงรักภักดี ถวายกำลังใจแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ผู้ทรงเป็นที่รักของปวงชนชาวไทย ส่วนที่บริเวณลานด้านหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองชะอำจังหวัดเพชรบุรี นายแก้วคงวงนายอำเภอชะอำเป็นประธานกิจกรรมถวายความจงรักภักดี ถวายกำลังใจ แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีนายนุกูลพรสมบูรณ์สิรินายกเทศมนตรีเมืองชะอำ นายเลิกอยู่ดีสสเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนชาวเมืองชะอำทุกภาคส่วน เข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงกัน สำหรับกิจกรรมครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมกว่า 700 คน ทุกคนต่างพร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดโทนสีม่วง ซึ่งเป็นสีประจำพระองค์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมแสดงออกถึงความจงรักภักดีด้วยการถวายราชสดุดี และกล่าวคำถวายพระพรทรงพระเจริญ เพื่อร่วมถวายกำลังใจแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ผู้ทรงเป็นที่รักของปวงชนชาวไทย ยุทธพลนำอาสาสมัครสร้างของเล่นลิงลดเครียดค่ะ เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 ดร.ยุทธพล อังกินันท์ ประธานเครือข่ายภาคประชาชน ยุทธพลคนย้ายลิง ร่วมกับมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่า พร้อมด้วยอาสาสมัครทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่มีความสนใจและให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาด้านสัตว์ป่า ได้ร่วมกันลงพื้นที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทราย อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เพื่อร่วมดำเนินการสร้างของเล่นหรือเครื่องเล่นสำหรับสนามพักพิงลิง ตามนโยบายการแก้ไขปัญหาลิงล้นเมือง ดร.ยุทธพลกล่าวว่า วันนี้ตนในฐานะประธานเครือข่ายภาคประชาชน มาพร้อมกับมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่า ลงพื้นที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทราย อำเภอชะอำ เพื่อร่วมกันดำเนินการสร้างของเล่นหรือเครื่องเล่นสำหรับสนามพักพิงลิงในพื้นที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทราย พร้อมทั้งยังติดตามความก้าวหน้าของโครงการย้ายลิงเขาวังไปสู่กรงพักพิงลิง และสำหรับการมาในครั้งนี้ยังได้ร่วมกับทางมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่าในการออกติดตามและร่วมออกแบบการตกแต่งกรงลิงแสมเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตและให้มีความสอดคล้องกับพฤติกรรมของลิงแสมที่อยู่ในธรรมชาติและเพื่อให้ลิงแสมภายในกรงพักพิงที่มีความพร้อมได้กลับสู่ธรรมชาติที่ควรอยู่ต่อไป แรงงานเถื่อนเมียนมาทะลักชายแดนด่านสิงขรค่ะ เวลา 4 นาฬิกาวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เจ้าหน้าที่ชรบ.บ้านด่านสิงขรได้สนธิกำลังร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ ดักจับแก๊งกองทัพมดเมียนมา ที่ทยอยแอบลักลอบข้ามชายแดนเข้ามายังฝั่งไทย ผ่านช่องทางธรรมชาติแนวเทือกเขาตะนาวศรีใกล้กับช่องจุดผ่อนปลนพิเศษด่านสิงขรหวังเข้ามาหางานทำในพื้นที่ต่างๆ หลังจากในพื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้านยังไม่ค่อยสงบ โดยสามารถสกัดจับรถยนต์เก๋งยี่ห้อโตโยต้าวีออสสีบรอนซ์เงิน หมายเลขทะเบียนกไก่ชชิง 2505 ประจวบคีรีขันธ์ มีนายสิทธิศักดิ์คูภากรอายุ 38 ปี ชาวบ้านหมู่ 1 ตำบลคลองวาน อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์เป็นผู้ขับขี่ ได้พาแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาชายจำนวน 3 คน อายุระหว่าง 20-30 ปี หลบหนีมาตามถนนสายเพชรเกษมด่านสิงขร เมื่อมาถึงด่านจุดตรวจประชารัฐได้เลี้ยวขวาหักหลบไปทางเส้นทางสายรอง ทางเข้าวัดพุทธสิงขรก่อนถูกชาวบ้านสกัดจับได้ในพื้นที่หมู่บ้านด่านสิงขรหมู่ 6 ตำบลคลองวาน อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ จากนั้นจึงได้ประสานเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึก มาดำเนินการจัดทำประวัติและรับตัวไปดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่า ก่อนหน้านี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาผู้นำหมู่บ้านชรบ.และชาวบ้านยังสามารถจับกุมต่างด้าวชาวเมียนมาส่งเจ้าหน้าที่ทหารได้อีกจำนวน 5 คน เป็นชาย 3 คนหญิง 2 คน พร้อมรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นเวฟสีแดงดำ หมายเลขทะเบียน 5 ขไข่ทถุง 2427 กรุงเทพมหานคร รถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นเวฟสีแดงดำ หมายเลขทะเบียน 1 กไก่ชกเชย 1348 เพชรบุรี โทรศัพท์มือถือยี่ห้ออินฟินิตี้สีดำจำนวน 1 เครื่อง โทรศัพท์มือถือยี่ห้อเสี่ยวมีสีดำอีกจำนวน 1 เครื่อง ก่อนส่งตัวให้ทหารดำเนินการตามขั้นตอนส่งสถานีตำรวจภูธรคลองวาน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย จากการรายงานของผู้สื่อข่าวที่สอบถามระบุว่า ช่วงบริเวณหมู่บ้านด่านสิงขรแรงงานเถื่อนชาวเมียนมาได้แอบลักลอบข้ามชายแดนไทย ช่วงบริเวณหมู่บ้านด่านสิงขรและหมู่บ้านใกล้เคียงแทบทุกวัน แต่จะทยอยเข้ามาเรื่อยๆแบบกองทัพมดเฉลี่ย 3-5 คน ต่างจากเมื่อก่อนที่เดินทางข้ามแดนมาครั้งละไม่ต่ำกว่า 100 คน เนื่องจากบริเวณชายแดนไทยเมียนมาจุดนี้ มีระยะทางข้ามแดนที่สั้นกว่าจุดอื่น และข้ามง่ายที่สุดเพียงใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที ซึ่งการทยอยข้ามแดนลักษณะแบบกองทัพมด จะสามารถหลบสายตาเจ้าหน้าที่ได้ง่ายกว่า แต่ทำให้พืชผลและพื้นที่ทำการเกษตรกรรมของชาวบ้าน ที่อยู่ใกล้กับชายแดนได้รับความเสียหาย จึงได้มีการสนธิกำลังสกัดจับเท่าที่จะทำได้ ก่อนส่งให้เจ้าหน้าที่ทหารผู้มีหน้าที่รับผิดชอบด้านชายแดน เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ฮือฮาน้องโพเงินโพทองวัวห้าขาค่ะ
เป็นวัวพันธุ์ไทยอายุ
วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่าที่บ้านเลขที่
ประมาณ3 ปี ก็วัวในฝูง
123 ถนนคลองเทียนชุมชนคลองเทียน
ลูกเกิด
อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
เกิดมาแล้วพอดีมันมีห้าง
ของนางสาวสุรีสอนรำอายุ 44 ปีได้เลี้ยงมีวัวประหลาด 5ขาไว้จำนวน1ตัว
มีติ่งออกมาพ่อเขาก็เลยโทรตามเขาว่าวัวพิการจริงๆไม่ใช่พิการเป็นวัวสมบูรณ์
จึงเดินทางไปตรวจสอบที่บ้าน พบเป็นวัวพันธุ์ไทยเพศผู้สีเทาดำ อายุประมาณ 3 ปีครึ่ง ชื่อน้องโพเงินโพทอง อยู่ในคอกวัวหลังบ้าน ที่บริเวณก้นมีขาที่ 5 โผล่ออกมา มีขนาดความยาวประมาณ 60 เซนติเมตร แปลกประหลาดจากวัวทั่วไป ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง กินอาหารได้ตามปกติ และน้องโพเงินโพทองแสนรู้มีนิสัยขี้เล่นไม่ดุร้าย โดยเมื่อค่ำวันนี้เจ้าของได้พาไปโชว์ตัวที่งานประกวดวัวสวยงาม ภายในงานปิดทองวัดชะอำคีรี สร้างความแปลกตาแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวนับร้อย นางสาวสุรีสอนรำอายุ 44 ปี เจ้าของน้องโพเงินโพทองกล่าวว่า ที่บ้านได้เลี้ยงวัวพันธุ์ไทยไว้หลายตัว โดยแม่วัวได้คลอดลูกออกมา1ตัวคือน้องโพเงินโพทอง โดยมีขาที่ 5 ออกมาด้วย พ่อบอกว่าเป็นวัวพิการพอมาดูใกล้ๆพบว่าเป็นวัวสมบูรณ์ ขาที่ 5 มีทั้งกลีบเท้ากระดูกออกมาด้วย อวัยวะครบถ้วนสมบูรณ์ทุกอย่าง สามารถผสมพันธุ์ได้มีอัณฑะ2ใบใช้ชีวิตตามปกติตนพาไปหัดผสมเทียมมาแล้ว2ครั้ง หลังจากที่เลี้ยงน้องมาชีวิตดีขึ้นเรื่อยมา วันที่น้องคลอดออกมาตนถูกหวยเลข 25 หากมีคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านน้องจะกระโชกและหวิดใส่ น้องจะจำแค่คนในบ้าน คนในละแวกบ้านจับได้ทุกคนไม่ดุร้าย ไม่เคยพาออกไปโชว์ตัวที่ไหนคนจึงไม่ค่อยรู้กัน มีคนมาติดต่อขอซื้อแต่ครอบครัวไม่ขาย จะเลี้ยงเอาไว้จนกว่าจะตายกันไป เลี้ยงเหมือนคนในครอบครัว
หลังจากที่เราได้น้องมาอยู่เนี่ย ดูแลน้องมาเนี่ย เป็นยังไงชีวิตดีขึ้นไหมหรือว่า
ก็ดีขึ้นนะมัน
ถูกหวยถูกอะไรมั้งไหม
ถูกหวยงวดแรกที่ออกที่เกิดมาก็หวยออก25
ก็ถูกเลย
ถูกงวดนั้น
แล้วหลังจากนี้เราก็เลี้ยง
เลี้ยงปกติใช้ชีวิตปกติก็ออกคนเนี้ยปกติเขาก็อยู่แบบเนี้ยแต่ว่าเขาจะดีอย่างถ้าคนแปลกหน้าเข้าบ้านเนี้ยคือมันจะกระโชกเขาจะจำเฉพาะคนในบ้าน คนที่อยู่ในบ้านถ้าคนแปลกหน้าเดินเข้าใกล้คอกเขาเนี่ยเขาจะฟิดก็เฉยๆนะก็แบบเนี้ยจับได้ทุกคนละค่ะก็จับได้ทุกคนเขาไม่ดุร้ายไม่อะไรไม่มีฟิดไม่อะไรทั้งนั้นนะคะเขาจะฟิดเฉพาะคนแปลกหน้าที่ไม่คุ้นกลิ่น
ก็เหมือนสุนัขอะนะ
ใช่ค่ะ
เขาก็จะจำอะนะ
ค่ะ
มีคนมา ดูเยอะไหมชอบพอเยอะไหม
ก็ไม่ได้ออกไปโชว์ที่ไหนไม่ได้ไปไหนเลยก็เอามาเนี่ยมีเมื่อคืนนะพี่คมเขาให้ไปโชว์ที่งัวประกวด ก็เลยได้เจอ
ถือว่า แปลกดี
ใช่ค่ะเพราะว่าเล่นเป็นถ่ายอยู่กับชุดสามัคคีงัวเทียม
และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนเติงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965244 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอ คลื่นความถี่ 88.75 เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ดิฉัน จุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ